โอ้วันนี้ของเล่นเต็มไปหมดเลย มีอะไรบ้างมาดูกันเลย นี่เจ้าคู่แรกนะก็คือเจ้า กระต่าย นี่ซีบรา มีสองสีนะ อ้าวนี่ เป็นหงส์นะครับหรือห่าน
หงส์
อันนี้ก็ไดโนเสาร์ โอเคสำหรับก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ